สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้เรามามินิรีวิวอะไรนิดนึงบังเอิญว่ามันมีกรณีศึกษาไม่ใช่กรณีศึกษาหรอกกรณีเกิดขึ้นมาว่า ลูกค้าท่านหนึ่ง เอาปืนไปแล้ว ยิงไม่ได้ <laughs> ส่งกลับมาผมมาทดสอบดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรอันนั้นมันหมายถึงอะไรครับอาจจะเป็นที่ว่าผู้เล่นยังไม่เป็นวันนี้ครับผมจะมาสอนใช้ ปืนสั้นแก๊สกันนะครับว่าทำงานยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับ ตอนแรกปืนมาใช่ไหม ไอ้เจ้าตัวนี้คือตัวคีมอไอ้ตัว M9A1 ที่ผมเคยทดสอบเมื่อปีแล้วอันนี้ออกมาขายแล้วนะนั่นแหละมาดูกันขั้นแรกนะครับ กดปุ่มปลด magazine ตรงนี้นะครับต้องสอนเลิกนิดนึงใครเป็นแล้วข้ามไปเลยครับกดปุ่มปลด magazine ครับ magazine จะไหลออกมานะครับอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับวิธีอัดแก๊สนะครับมันจะมีรูตรงนี้เห็นใช่ไหมครับ รูเติมตรงนี้ตรงกลางนะครับต้องอัดตรงกลางนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าลูกค้าไปอัดตรงไหนมาผมยังหาไม่เจอว่าถ้าลูกค้าอัดตรงไหนมาแล้วถึงยิงไม่ได้นะครับอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขย่ากระป๋องแก๊สนะครับแล้วคว่ำ magazine อย่างนี้นะครับแล้วอัดตรงๆนะครับอัดตรงๆอย่างนี้นับ1 2 3ยกขึ้นครับทำ3 ถึง 5 ครั้งนะครับอย่างนี้นะครับ1 2 3ยกขึ้นทำ3 ถึง 5 ครั้งนะครับ อย่างที่บอกครับเจ้าตัวนี้ถ้าเต็ม magazine นะครับแก๊สเต็ม magazine จะยิงได้ประมาณ2 magazine 1 magazine ครึ่งถึง2 magazine นะครับประมาณนั้นนะครับมาจากนั้นครับ หลายคนไม่เป็นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีคู่มืออยู่ไม่ใช่เรากดลูกอย่างนี้นะไม่ใช่นะครับ หลายครั้งที่แพลตฟอร์มที่ Copy Mori คือเขาจะมีตัวนี้ให้ดึงลูกนะครับตัวดึงลูกนะครับใช้นิ้วโป้งจิกเล็บจิกนะครับปึ๊บเห็นไหมช่องมันอยู่ข้างล่างนี่จะโผล่มาแล้วก็ใส่ลูกจากนี้นะครับห้ามใส่จากข้างบนนะครับเตือนนิดนึงนะครับเดี๋ยวปากแม็กจะแตกกันนะครับ โอเคไหมนะขยับให้มันเข้ารูปนะครับก็ถ้าเป็น 1911 magazine มันบางใส่ประมาณ15นัดเนี่ยอย่าใส่เต็มแม็กนะครับ อย่าใส่เต็มแม็กนะครับแล้วก็ ธรรมดาเจ้า Beretta เนี่ยมันเป็นไก double action นะครับ คือ คุณใส่ magazine ปุ๊บ ขึ้นสไลด์ไว้นะครับลดนกปุ๊บอย่างนี้นะฮะ จากนั้นคุณชักสามารถยิงได้เลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะวิธีที่ถนอมปืนที่สุดคือคุณขึ้นสไลด์นะครับขึ้นสไลด์ไว้นะฮะ ใช้นิ้วชี้ดันคันแขวนสไลด์นี่คันแขวนสไลด์นะครับดันให้มันแขวนไว้นะฮะเห็นไหมแขวนแล้วนะครับจากนั้นใส่ magazine เข้าที่ตัวปืนนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับให้มันนับกำลังกึกปลดคันแขวนสไลด์นี่ครับปลดคันแขวนสไลด์ตรงนี้นะครับปลด เห็นไหมตอนนี้ลูกจะเข้ารังเพลิงมาแล้วเข้าคอไปแล้วนะครับแล้วก็ยิง เดี๋ยวจะทดสอบความแม่นยำซิยังโอเคไหม อ๋อยังไม่ตั้งคอปตัวนี้ โอเคนะครับพอลูกหมดใช่ไหมลูกหมดสไลด์แขวนอย่างนี้นะครับ ปลด magazine นะครับทำตามขั้นตอนเดิมนะครับเติมแก๊สเติมลูกนะครับจากนั้นใส่ magazine เข้าไปกดคำสั่งสไลด์ยิงตึ๊ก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 นะครับตามนั้นนะครับโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆคนนะครับที่เล่น BB gun บอกนิดนึงนะครับเลือกแก๊สเลือกลูกนิดนึงนะครับแก๊สที่ผมใช้ทดสอบคือ ตัวนี้เป็นตัว ED พันตัวใหม่นะครับตัวใหม่ นั่นแหละ ตัวนี้ยังไม่มีของก๊อปผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกกระสุนดีๆจากคุณเดียใช่ไหม King Point นะครับยิงใช้ได้ครับลูกกระสุน King Point ยิงใช้ได้ครับโอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับสวัสดีครับ